สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการดริปกาแฟนะครับ หรือจะเรียกว่า pour over นะครับ มันมี 2 ชื่อ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีของผมเนี่ยผมเตรียมอะไรยังไงบ้าง ก็จะได้เป็นข้อเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบกับคนทำคลิปอื่นๆ เกี่ยวกับการดริปกาแฟนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ผมก็จะมีการจัดการกับ เมล็ดกาแฟก่อนนะครับ กาแฟแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ใช้ของยี่ห้อสุพรีมนะครับ ก็จะมีช้อนตวงนะครับ ใส่ไว้เลยเพราะว่าเราทำเองที่บ้านนะครับ แต่ถ้าทำขายต้องเอาช้อนออกแยกนะครับ ก็เพราะว่าหนึ่งช้อนพวกนี้มันจะมีที่บอก ขนาดปริมาณมันอยู่นะครับ แต่อย่าลืมว่ากาแฟ แต่ละยี่ห้อก็จะให้น้ำหนักแตกต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกัน ผมก็จะชั่งแล้วนะครับ ใส่ลงไป ปกติโดยส่วนใหญ่แต่ละยี่ห้อเขาก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 16-17 แต่ยี่ห้อนี้ต้องใช้ 20 นะครับ ก็จะไม่เหมือนคนอื่นเขา ดังนั้นเวลาเราจะ ชงกาแฟด้วยวิธีการไหนก็แล้วแต่ต้องแก้ถุงแรกนะครับ ก็คือ แก้วแรกก็คือมันต้อง มาลองดูก่อนว่าควรจะใช้น้ำหนักเท่าไหร่ จะได้เปรียบเทียบกัน ก็ใช้ประมาณนี้ก็แล้วกัน เคล็ดลับผมนะครับ ก่อนที่จะบดผมก็จะมีแก้วน้ำนะครับ มีส้อมนะครับ จุ่มนิดนึงแล้วก็มาคน คนก่อนที่จะบดนะครับ เพราะอะไรครับ ผงกาแฟจะได้ไม่ติดที่ ตัวที่บดกาแฟนะครับ คนประมาณนี้คนนิดนึง ผมก็จะมีเครื่องบดกาแฟ 3 อย่างตอนนี้นะครับ ก็ทำงานแตกต่างกัน ตัวนี้ก็จะใช้เวลากว่าเพื่อน แต่ส่งกลิ่นหอมเหมือนกัน แล้วก็จะมี 2 ตัวนี้นะครับ ที่เป็นพระเอกสำหรับผมก็คือมันทำงานได้เร็ว แล้วก็ส่งกลิ่นหอมด้วยนะครับ ก็จะแยกกันเลยว่าตัวนี้สำหรับแบบเอสเปรสโซ่อันนี้สำหรับดริปแล้วก็แบบไซฟอนนะครับ ผมก็แยกออกมา โอเคเสร็จแล้วก็ใส่ ตัวข้างล่างนะครับ เพราะขี้เกียจปรับเบอร์นะครับ 3 ตัวนี้ก็จะมีเบอร์ไม่เหมือนกันนะครับ เทลงไป ผมก็จะมี อุปกรณ์อย่างไม้ไผ่อย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นี่วิธีการของผม จากนั้นก็ ทำการ บดกาแฟนะครับ ช่วงที่บดกาแฟนะครับ มันจะได้น้ำร้อนแบบพอดีพอดีคือผมก็จะเติมน้ำประมาณ500 มิลนะครับ500 ml ลงในกาตัวนี้นะครับช่วงที่บดผมก็จะทำการ ต้มน้ำร้อนรอนะครับจะได้เวลาพอดีกันเพราะว่า ถ้าเราเติมน้ำเยอะน้ำก็จะร้อนช้าไอ้ตัวเนี้ย คอมมาเนนเต้ตัวนี้นะครับตัวบดตัวนี้มันทำเวลาได้พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยว เรา ไปพร้อมกันเลยนะครับว่าช่วงที่บดกับต้มน้ำเราใช้เวลาเท่าไหร่ โอเคไปเลยนะครับ มันเป็นกาแฟ คั่วอ่อนนะครับมันจะ ใช้เวลานะครับใช้พลังเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นกาแฟคั่วเข้มมันจะแป๊บเดียวเลยนะครับ ดูว่าหนึ่งแก้วผมใช้ เวลาเท่าไหร่ 19.5 กรัม อย่าลืมนะครับการชงกาแฟแต่ละ ชนิดแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะได้ใช้น้ำหนักไม่เหมือนกันนะครับ ไปแล้วครับประมาณ40 วินาที40 กว่าวินาที เรียบร้อยแล้วครับบดกาแฟ โอเค กลิ่นหอมนะครับ ยี่ห้อนี้กลิ่นส่งกลิ่นหอมมากเลยเครื่องบดกาแฟรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะได้เวลาพอดีกันนะครับช่วงที่น้ำเดือด คือเราต้องมาเตรียมกระดาษด้วย กระดาษกรองก็ใช้ของฮาริโอะนี่แหละครับ เพราะตัว dripper ก็เป็นของฮาริโอะ อันนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับเรื่องกระดาษ เห็นไหม ผมก็จะมีที่ตักน้ำผึ้งมาช่วยแหย่ ใช้ไม้อะไรก็ได้นะครับพอดีมันมีพอดี ครับ น้ำก็จะเดือดพอดีเลยนะครับ สำหรับโถข้างล่างตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นแก้วน้ำอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่สิ้นเปลืองนะครับอันนี้ก็อยากซื้อมาทดลองนะครับน้ำเดือดพอดีเลยนะครับผมก็ จะเติมน้ำลงไปในกาผมเป็น กาน้ำร้อนขนาดเล็กนะครับขนาด300 ml ของยี่ห้อไทม์มอลนะครับ แล้วก็ลวก กระดาษก่อนนะครับฟอร์มอุปกรณ์นั่นเอง นะครับ การลวกกระดาษนะครับก็เพื่อที่จะให้กระดาษมันแนบกับตัว dripper นะครับ ตัว dripper ของทาง Hario นะครับที่ผมใช้เป็นรุ่น V60 นะครับ มันก็จะมีการระบายน้ำออกด้านข้างได้ดีด้วย นะครับจึงเลือกใช้รุ่นนี้ ช่วงนี้เราเตรียมไปแล้วประมาณ เกือบ3 นาทีเลยนะครับ นี่ก็อยากให้เราดู ระยะเวลาก็เทน้ำทิ้งไปดูระยะเวลาที่เราใช้เสียเวลาไปกับในการเตรียมอุปกรณ์ก่อนที่จะชงนะครับ จากนั้นก็เท ผงเมล็ดกาแฟลงไปในตัว dripper นะครับโดยมีตัว กรองไว้อยู่ นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นผมก็จะใช้ผมจะไม่ค่อยใช้นิ้วในการมาสัมผัสกับผงกาแฟเท่าไหร่นะครับผมก็จะใช้อุปกรณ์ที่เป็นไม้ เป็นส่วนใหญ่ ก็ทำรูด้วยตัวนี้นี่แหละ จากนั้นเราก็จะ ทำการบูมกันก่อน เห็นไหมครับน้ำก็จะหมดไปเรื่อยๆต้มที่ 500 ml พอดี นะครับกาน้ำมันเป็นกาน้ำขนาด 300 ml นะครับก็1เสิร์ฟพอดีก็ไม่ต้องตวงอะไรกันมากเลย ทีนี้ เราก็ใช้ระยะเวลาตั้งแต่บดกาแฟจนถึงก่อนที่จะดริปนี่เกือบ4 นาทีแล้วนะครับดังนั้นใครจะเปิดร้านที่เกี่ยวกับการดริปลองดูนะครับว่าเราจะกินเวลาเท่าไหร่ใครอยากไปดื่มกาแฟที่เป็นกาแฟดริปนะครับก็ต้องคำนวณนะว่าเราต้องใช้เวลาในการไปนั่งคอย ก็บวกเพิ่มอีกประมาณสัก2 นาทีนะครับอันนี้4 นาทีไปแล้วนะครับโอเคเราจะเริ่มทำการดริปเราก็จะเซตทุกอย่างให้เป็นศูนย์หมดนะครับ อันดับแรกในการดริปเขาจะต้องมีการบูมมันก่อน การบูมแต่ละคนก็จะมีเทคนิคแตกต่างกันทำยังไงให้ ตัวผงกาแฟสัมผัสกับน้ำร้อนในครบนะครับมาดูกันสำหรับผมผมก็จะ อาจจะทำไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับผมก็จะบูมรอบนอกก่อน นะครับให้น้ำมันไปสัมผัสกับ กาแฟที่อยู่ ด้านนอกด้วยนะครับ เราใช้กาแฟประมาณเท่าไหร่นะครับ20 กรัมก็น่าจะบูมประมาณสัก40 กรัมนะครับ โอเคใช้เวลา30 วินาที หรือ35ก็แล้วแต่เรานะครับ เห็นไหมครับเราต้มช่วงที่เราบดจะพอดีเลย แล้วต้มน้ำช่วงที่เราบดนะครับกับการ รอเวลามันก็จะได้สัมพันธ์กันน้ำก็จะได้อุณหภูมิพอดีเพราะว่า เราต้องรู้ว่าไอ้การต้มน้ำของเราเนี่ย มันใช้ เวลาเท่าไหร่นะครับด้วย โอเคผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับนี่คือสไตล์ของผม ผมก็เริ่มการทำการดริปแล้ว รอบแรกผมก็จะไล่ไปที่100เลยนะครับ อันแต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็อยากให้ เป็นเทคนิคหนึ่งสำหรับคนที่กำลังศึกษาเรื่องการชงกาแฟแบบดริปนะครับว่า จะทำยังไง สร้างตัวอย่างให้กับคน อื่น ถ้าเราใช้ขนาดที่ ผมก็จะดริปประมาณนี้นะครับ100 119 120ก็ประมาณนี้ ในรอบแรก ถ้าใครใช้ขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับเราควรจะมีที่คนนะครับอันนี้เรา ใช้ไม่เยอะเราก็ไม่ต้องเป็นต้องคนนะครับอันนี้ผมใช้ เบอร์บดของ Comandante อยู่ที่31คลิกนะครับตัวนี้ รอบ2ไปเลยนะครับ ก็จะยิงยาวไปเลย ผงกาแฟแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับชงของยี่ห้อนี้จะได้ประมาณนี้นะครับ ชงอีกแบบนึงก็จะ แตกต่างกันไปเลยนะครับก็จะไม่ขึ้นน้ำใสๆเหมือนกับผมแบบนี้นะ แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับผมจะใช้อาศัยตัวน้ำเข้าไปคนผงกาแฟที่อยู่ข้างในนะครับ หรือเราจะใช้ไม้นะครับไม้มาคนนะครับบางคนก็จะใช้ช้อนนะครับผมแนะนำใช้ไม้ดีกว่า โอเคผมก็จะ ใช้กาน้ำขนาด300 ml มันจะดีตรงที่ว่า มันจะได้พอดีต่อ1เสิร์ฟเลยนะครับก็เราก็จะมีน้ำที่มันค้างอยู่กับตัวผงกาแฟด้วยนะในตัว dripper ด้วยแล้วก็น้ำที่เอาไว้ให้คนอื่นเขามาดื่มนะครับอย่างคน ทำขายที่จะทำ ชงกาแฟแบบ dripper ขายเนี่ยครับก็ ใช้มีกาแบบขนาด300 ml มันก็จะสะดวกและรวดเร็วแล้วก็ไม่หนักด้วยนะครับมันเล็กดี นะครับอันนี้ตัวนี้ผมเคยรีวิวในคลิปผมแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้จะไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่ของยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อ Supreme นะครับ ก็ประมาณนี้ครบ3นาทีนิดๆนะครับก็ใช้เวลาประมาณเกือบ3นาทีเลย นะครับ ก็ได้น้ำ300พอดีแล้วก็น้ำมีการตกค้างที่เหลือก็จะเป็นสิ่งที่ ผู้ที่จะนำกาแฟไปดื่มได้ ถูกต้องตาม สัดส่วนเพราะว่าแต่ละคนใช้สัดส่วนไม่เหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นวิธีการดริปของผมนะครับแต่ละคนก็จะดริปไม่เหมือนกันคือเราชอบแบบนี้เราได้รสชาติที่เราต้องการนะครับก็จะมีหลายสูตรนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวปัจจัยหลักก็คือขึ้นอยู่กับเมล็ดกาแฟด้วยนะครับต้องดูว่าเมล็ดกาแฟแบบนี้ควรจะดริปแบบไหนนะครับชงยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ลองเอาไปเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการดริปไม่เหมือนกันโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะได้ดื่มกาแฟกัน ผมก็จะมีแก้วมาลองตรงนี้ก่อน จากนั้นผมก็จะ ทำการให้มันสัมผัสอากาศรสชาติจะแตกต่างกันนะครับผมก็จะให้มัน มีโอกาสได้สัมผัสกับอากาศน้อยนะครับ โยกไปโยกมานิดนึง สักสองรอบนะครับ ผมทำแบบนี้ครับรสชาติมันรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าเดิม โอ้หกไปแล้วนะครับ มีการหก เสร็จแล้วก็จะ ลองดื่มดูอันนี้เป็นแก้วที่ใช้ไปแล้วสำหรับปั่นกาแฟ รสชาติมันจะ นุ่มกว่าถ้าเรา โยกไปโยกมา โดยทำแบบเมื่อสักครู่นี้ให้กาแฟมันสัมผัสอากาศนะครับแล้วก็จะได้รสชาติของกาแฟอีกรูปแบบหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ